สวัสดีค่ะมาพบกับรายการมือใหม่หัดแต่ง by นิพนธ์การช่างนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราจะพามาเจาะลึกกันอีกขั้นหนึ่งสำหรับหลังคาแบบ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือสองรางเรียบของเราเลยค่ะว่าจะมีการตกแต่งสีโทนไหนออกมาบ้างเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มี guideline เอาไว้เลือกเลยว่าอยากได้หลังคาตัวเนี่ยสีไหนถึงจะถูกใจ สำหรับคันแรกของ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะวันนี้ที่จะพามาชมจะเป็นโทนสีแบบเทากับดำค่ะใช้สีเทานะคะที่ด้านบนหลังคาแล้วก็ด้านข้างค่ะด้านข้างมีแอบใส่เทาเข้มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เป็นลูกเล่นของตัวนี้ขึ้นมาค่ะส่วนตัวเบาะผู้โดยสารนะคะคอนโซลหลังเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนขับก็จะใช้เป็นโทนสีดำค่ะจับคู่ออกมาได้ประมาณนี้เลยส่วนท่อนล่างนะคะจะเลือกปรับเปลี่ยนเบาะฟังก์ชันการใช้งานนะคะเป็นเบาะสองที่นั่งสามที่นั่งนะคะก็สามารถที่จะเลือกได้เลยแต่เราก็จะคีปโทนสีที่แบบต้องการไว้ค่ะเพื่อให้ตรงตามคอนเซปต์ของเรานั่นเอง คันนี้นะคะมาในคอนเซปต์แบบเรียบหรูเหมือนกันค่ะแต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยจะชื่นชอบความสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงเลือกใช้เป็นสีครีมนะคะให้ดูสะอาดตา clean clean แบบนี้เลยเลือกใช้สีเดียวทั้งคันนะคะตั้งแต่ส่วนของหลังคาด้านข้างแผงข้างเบาะคอนโซลคือครีมเดียวทั้งคันเลยบอกเลยว่าเอาอยู่ค่ะโดยสีครีมที่คันนี้เลือกใช้นะคะจะเป็นเบอร์ สามสิบหก เค ค่ะตัวนี้นะคะใช้ทำกับเบาะด้วยนะคะแล้วก็ทำกับตัวหลังคาด้วยแบบนี้เลยสีเดียวแบบคุมทั้งคันเลยนะคะสวยงามมากๆเรียบหรูตามคอนเซปต์สีนี้นะคะปิดไฟเป็นแบบนี้แล้วเปิดไฟจะเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดกันให้ดูเลยค่ะพอเปิดไฟนะคะก็จะยิ่งคุมโทนเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะไฟซ่อนตรงกลางเราก็ยังมีลูกเล่นให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีไฟได้ถ้าเกิดว่าต้องการให้มีสีสันภายในรถมากยิ่งขึ้นค่ะกดเปลี่ยนเป็นสีรุ้งแบบนี้ได้เลย มาถึงคันต่อไปกันค่ะคันนี้นะคะเป็น เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เหมือนกันแต่ว่าดูแปลกตาไปหน่อยนะคะเพราะว่าด้านข้างค่ะเลือกเป็น match กับตัวลาย เอ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะพอเลือกลายนี้นะคะตัวคิ้วไฟไม้ค่ะที่ปกติจะมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งสุดซ้ายขวานะคะตัวนี้จะถูกเอาออกไปแล้วแทนที่ด้วยไฟเพิ่มขึ้นมาค่ะคันนี้นะคะเลือกใช้โทนสีเป็นโทนสีครีมตัดกับสีทองค่ะคันนี้เลือกเป็นตัวนี้สีครีมนะคะใช้เป็นเบอร์สี่หกเก้าค่ะส่วนสีทองจะเป็นขนแมวทองค่ะตัดกันออกมานะคะสีครีมเนี่ยจะขับให้สีทองเนี่ยโดดเด่นออกมาแบบนี้เลยด้านข้างนะคะเขาก็ยังคงคอนเซปต์ค่ะมาคลิปทองที่ตัวแผงข้างถึงแม้จะเลือกเป็นลายข้าวหลามก็ยังสามารถใช้เป็นขนแมวทองได้เหมือนกันส่วนตัวเบาะนะคะอยากจะให้คุมโทนด้วยสีครีมแบบนี้ค่ะก็เลือกเป็นสีครีมสีเดียวเลย ส่วนคันต่อไปที่เราพามาชมกันค่ะ คันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เป็นหลังคา เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ใช้โทนสีเป็นสีครีมตัดกับสีส้มอิฐค่ะ ซึ่งสีที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นสีครีมเบอร์ สี่หกเก้า ค่ะ กับสีส้มอิฐเบอร์ สี่ห้าสามสอง ค่ะ ตัดกันออกมานะคะ ก็จะได้แบบประมาณนี้เลยค่ะ ภายในนะคะจะค่อนข้างสว่างค่ะ แต่ก็มีลูกเล่นนะคะ ให้เป็นสี สี่ห้าสามสอง เนี่ยคลิปเอาไว้ให้ดูโดดเด่นออกมาค่ะ จะไม่ได้ครีมขาวโพลนทั้งคันนะคะ แต่ว่าจะมีส่วนที่ตัดกันออกมาให้สวยงามขึ้นค่ะ โดยทั้งสองสีนะคะ ก็จะเลือกใช้กับทุกส่วนในรถเลย ตั้งแต่หลังคานะคะ ด้านข้างแล้วก็เบาะค่ะ ส่วนตัวพื้นนะคะที่เลือกมา match กับภายในสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีพื้นไม้แบบ oak brown ค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกนะคะ อบอุ่นพอขึ้นรถเนี่ยก็เหมือนได้กลับบ้านเลยค่ะ เห็นตอนปิดไฟสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟให้ดูกันว่าจะสวยขนาดไหน เปิดไฟแล้วก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบความคุมโทนนะคะ ก็สามารถเลือกสีไฟตรงกลางให้เป็นสีเหลืองสี warm white ไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้มีลูกเล่นอีกหน่อยนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีกดรีโมทนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีรุ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาถึงคันถัดไปกันค่ะ คันนี้นะคะจะมาแบบเข้มๆแบบนี้เลย ด้วยการเลือกตัวสีหลังคานะคะ ใช้เป็นสีดำสีเดียวเลยค่ะ ใช้กับทั้งหลังคาเลยนะคะ แล้วก็ให้เขามาตัดกับคิ้วไม้ที่เป็นสีไม้แทน และมีลูกเล่นเพิ่มพิเศษค่ะ ด้วยความที่คงคอนเซปต์นะคะ ให้เป็นสีดำเขาจะเอาลายข้างค่ะ เลือกเป็นอะคริลิกดำนะคะ มาตัดให้มันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าคนละ texture ด้านตัวหนังนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบด้านนะคะ เป็นแบบผิว matte แต่ตัวนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกที่เงาเป็น glossy ค่ะ และด้านข้างต่อมานะคะ ก็จะใช้เป็นแบบสีเดียวกันยาวจนมาถึงพื้นเลยค่ะ ทั้งด้านข้างทั้งแผงข้างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกค้ากลัวว่ามันจะมืดเกินไปค่ะ เขาก็จะดึงขึ้นมานะคะ ด้วยการใช้ผ้าม่านตัวนี้ค่ะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็สีครีมตัดกันเพื่อไม่ให้รถเนี่ยดูมืดมาก และก็มาจับคู่กับตัวเบาะผู้โดยสารค่ะ ที่ใช้เป็นเบาะด้านหน้านะคะ เป็นสีครีมเบอร์ สี่หกเก้า ค่ะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็มาตัดกับตัวสีดำที่ใช้เป็นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของเบาะค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ก็จะดูแบบเข้มๆนะคะ แต่ก็ไม่มืดจนเกินไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หลายๆ คันที่เราพาไปชมกัน ถ้าพี่ๆนะคะ อยากจะทำหลังคาเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่ายังเลือกโทนสีไม่ได้ ก็ลองดู reference พวกนี้ดูนะคะ ว่าชอบเป็นแนวไหน แล้วก็เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ ที่นิพนธ์การช่างค่ะ จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยกันก่อนก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย